พูดถึงทีมชาติหน่อย เราจะเห็นว่ารายชื่อครั้งนี้เนี่ยมันไม่มี 4 ผู้เล่นหลักพี่เจมุ้ยอุ้มตัง
ครับ
เรารู้สึกยังไงกับทีมชาติชุดนี้บ้าง
ก็รู้สึกดีใจครับที่มีน้องๆหน้าใหม่เข้ามาครับ
แล้วเราเห็นถึงยุคการผลัดเปลี่ยนไปแล้ว เรามองว่าชุดใหม่จะเป็นยังไงบ้าง
จริงๆก็ควรจะมีมาตั้งนานเลยครับ เพราะว่าช่องว่างระหว่างการผลัดเปลี่ยนใบมันก็ค่อนข้างที่จะ นาน มันทำให้มองถึงว่ามาตรฐานของทีมชาติเรามันก็ ไม่ได้ดีทุกยุคอะครับ เพราะว่าเรามีการผลัดเปลี่ยนค่อนข้างที่จะนาน เพราะว่าสุดท้ายแล้ว สิ่งสำคัญที่สุดคือน้องๆก็ต้องขึ้นมาแล้วก็ต้องเก่งกว่าพวกรุ่นพี่ให้ได้ครับ
จากที่ดูในรายชื่อชุดนี้ เราอยากเห็นฟอร์มของใครในนามทีมชาติบ้างเท่าที่ดูรายชื่อมา
ก็ โอ้โหเราก็ต้องอยากดูทุกคนอยู่แล้ว มีทั้งเอกบุ๊กเอกนิตบุ๊กเจ้าหนังสือนะครับ แล้วก็เจ้าเช็ค แล้วก็เจ้าแบงค์ที่จะเป็นแกนหลักของชุดนี้ครับ แน่นอนว่าทุกคนก็มีทั้งหน้าใหม่เข้ามา สิ่งสำคัญที่สุดก็คือการ เล่นเพื่อชาติครับ ก็เล่นให้เต็มที่แล้วก็โชว์ให้ทุกคนเห็นว่าเราอะ ฝีเท้าคือทีมชาติจริงๆ
โอเค อย่างในช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่อิชิอิต้องการเรียกหน้าใหม่เข้ามาเสริมทีมอะไรอย่างนี้หน่อย แต่ถามว่าถ้าเกิดเข้าสู่ช่วงที่เป็นอย่างเช่นเอเชียนคัพรอบคัดเลือก ตัวเจเป็นไงบ้าง
ก็จริงๆก็ เอเชียนคัพรอบที่ผ่านมาตัวผมเองก็ไม่ได้ไปเพราะผมมีอาการบาดเจ็บก็รู้สึกเสียดายครับ ผมก็ไม่สามารถตอบได้จริงๆครับว่า จะมีชื่อหรือเปล่า หรือว่าผมยังเล่นอยู่หรือเปล่านะตอนนั้นครับ
พี่เจพูดถึงความทรงจำกับสนามหมีดินหน่อยครับ ที่เราจะไปเล่นที่เวียดนาม
มีดิ่งสเตเดียม
ไปแค่ครั้งเดียวเอง
เป็นยังไงบ้างกับสนามที่เราไปเล่น วันนั้นแมตช์อะไร
แมตช์ที่ชนะ3
น่าจะชนะ 3-1 ที่พี่อุ้มยิงครับ
อ่ะ
ก็ เรา เก็บตัวค่อนข้างนานชุดนั้นนะครับ แล้วก็พวกเราเล่นด้วยกันมานาน มันก็เลยทำให้เกิดการ combination play ค่อนข้างดี แล้วก็รวมถึงเรามีโค้ชที่ดี staff ที่ดี แล้วก็มีเพื่อนร่วมทีมณเวลานั้นที่ดีด้วยครับ มันก็เลยทำให้ผลงานพวกเราทุกๆอย่างออกมาดี พอเราผลงานดี เราชนะอะไรๆก็ตามมาดีหมดครับ แต่สุดท้ายแล้วมันก็เป็นอดีตไปแล้วครับ มันก็เป็นแค่ภาพความทรงจำแต่ณวันนี้เราต้องไปเยือนเขาอีกอะแล้วก็เป็นรายการที่เขาจัดขึ้นมา แม้กระทั่งเป็นเกมอุ่นเครื่องก็ตาม ก็ มันก็คงไม่ใช่เกมที่ง่าย เพราะว่าผมคิดว่าเวียดนามเขาคงอยากจะชนะเราให้ได้ พวกเราอ่ะ ก็มีวัยรุ่นสายเลือดใหม่ค่อนข้างเยอะ ก็อยากให้น้องๆทำผลงานให้ดี แล้วก็สู้ๆ ผมเองเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กับน้องๆทุกคนครับ
พี่เจอุ่นกับรัสเซียพี่เป็นยังไงบ้างไทยได้อุ่นกับรัสเซียมันดีแค่ไหนพี่
มันดีอยู่แล้วครับ การที่เราอุ่นกับผู้เล่นที่ดีกว่า เราอุ่นกับทีมชาติที่ดีกว่า มันจะช่วยทำให้น้องๆทุกคนอ่ะรู้ถึงศักยภาพ ว่า เราเจอกับคนที่ดีกว่าเราอ่ะ มันเป็นยังไง ถ้าเราผิดพลาดมันก็ไม่ใช่ สิ่งสำคัญขนาดนั้นครับ มันสิ่งสำคัญคือ เราจะกลับมาแก้ไขไง ถ้าเราผิดพลาด แต่สุดท้ายแล้ว ถ้าเราชนะมันก็คือสิ่งที่ดีขึ้นมาอีกครับ ก็อยากให้ทุกคน support ทีมชาติไทย แล้วก็ support น้องๆทุกคนครับ
ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬา อย่าลืมกดติดตาม Subscribe YouTube Thairath Sport ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคนครับ